สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาดูใบบุญตกมันครับ โอ้โห ใบบุญตกมัน วิ่งอาละวาดใหญ่เลยตอนนี้ นะครับ ดูครับ ใบบุญตกมัน ดูครับ คึกคักคึกคัก ดูครับใบบุญตกมันตกมัน โอ้ยจุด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  <laughs> พ่อชนพ่อ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ เล่นด้วยสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ นะครับ อาการของนางประมาณนี้ครับ ดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสูงอยู่ท่วมหัวคนแล้วตอนนี้นางรู้สึกว่าอารมณ์ตอนนี้นางจะอารมณ์จะแปรปรวนมากตอนนี้ นะครับสำหรับอารมณ์ของใบบุญ นะครับอารมณ์ของนางตอนนี้ ดูครับดูครับโอ้ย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  ดูครับดูครับ ดูครับตอนนี้ดูครับ โอ้ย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  อาการตอนนี้ไม่น่าไว้วางใจเลยครับโอ้โห คึกคักเป็นพิเศษวันนี้เจอลมหนาววันแรกนะครับผมดูครับโอ้ยโอ้ยดูฝุ่นฝุ่นฝุ่นดูฝุ่นฝุ่นตะลุบเลย ฝุ่นตะลุบเลย ดูครับ คึกมากตอนนี้คึกมากตอนนี้เฮ้ย ดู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 อาการดูอาการดูอาการ ดูอาการดูอาการอาการคึกมากเฮ้ยดูดูขาหลังขาหลัง นะครับ ดูตอนนี้ดูตอนนี้ ไปไหนไปไหน ดูดูดูอาการตอนนี้ ไปแล้วครับตอนนี้ ดูครับเห็นพี่คีมเดินอยู่ฝั่งนู้นวิ่งตามเลยเอาแล้วตอนนี้ โอ้โหคึกคักมากคึกคักมากดูครับดูครับ ดูครับตอนนี้เอาแล้วหนึ่งรอบ เอาแล้ววิ่งตามแล้ว อาการของเด็กซนครับประมาณนี้ครับผมดูครับโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย4 คูณ 100 4 คูณ 100โอ้ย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 โอ้โหพี่โยนไปฝั่งนู้น นี่ครับ ตอนนี้กินโยนเข้าไปเลย ได้ลูกบอลแล้วทีนี้ได้ลูกบอลแล้วจะเป็นยังไง โอ้ยขาหลังขาหลังค่อยๆค่อยๆเคลียร์เคลียร์โอ้โหโอ้ยคิมอยู่ฝั่งนู้นเองอยู่ฝั่งนู้น ยืนอยู่ฝั่งนู้น ดูครับดูครับดูครับคึกคักคึกคักคึกคักเออแหมสนุกซะเหลือเกิน กับลูกบอลใบนี้ดูครับโอ้โห ดูครับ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 เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาเตะปังปั๊บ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 ดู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  แหมไม่สนใจลูกบอลแล้ววิ่งวิ่งไปหาพี่คิมวิ่งมาพี่คิมหยุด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 คิมถอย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  โทษพี่เขียวว่าไม่ได้นะใบบุญนะใบบุญไม่ได้นะใบบุญนะบอก มาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับผม เนี่ยครับ โอ้นั่งทับนั่งทับซะเลยนั่งทับซะเลยนั่งทับซะเลยแหมลูกบอลใบใหม่ครับผมแตกไปหนึ่งใบแล้ว แหมดูถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วน้องยังมีความสุขมากครับโอ้ หน้าตาเด็กมีความสุขประมาณนี้ เนี่ยครับผม นางจะโอ้ยขาหลังขาหลังขาหลัง แหม เด็กน้อยของเรา ตื่นมาได้เล่นบอลเลยครับผมสนุกสนานมากสำหรับเด็กหญิงใบบุญนะครับผม ดูครับดูครับ เจอลมหนาววันแรกก็ประมาณนี้ครับผมอาการจะคึกหน่อยนะครับ คึกคักเป็นพิเศษนะครับผม นะครับ เลี้ยงไปแล้วเลี้ยงแล้วเตะขาหลังเนี่ยครับไม่ต้องมีคนฝึกครับน้องทำได้หมดนะครับผม เรายังไม่ได้แยกน้องครับเราให้อยู่กับแม่ไปเลยนะครับช่วงนี้โอ้ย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 ขาหลัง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 โอ้ยนอนทับนอนทับโอ้ยโอ้ยนอนทับโอ้ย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 ลูกบอลมานี่โอ้ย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 เสียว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 โอ้ยขาหลังขาหลังดูอีกมีเตะขาหลังมีเตะขาหลังใบบุญทำไมซนยังลูก พ่ออย่ามาอย่ายุ่งหนูกำลังโตเป็นสาวช่วงนี้หนูไม่รู้จักใครนะบอก หนูไม่รู้จักใครนะพ่อบอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนทับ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 เสร็จแล้วโอ้ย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 นอนทับลูกบอลโอ้ยดูสิดูสิเอาแตกแตกไหมโอ้ยแตกโอ้ยโอ้ยแตกโอ้ยตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยหายแล้วลูกบอลหายแล้วโอ้ยมิดเลยมิดเลยมิดเลยวันนี้ลูกมิดเลยมิดเลย มิดเลยตอนนี้ลูกบอลหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้วโอ้ยทำยังไงล่ะทีนี้ทำยังไงล่ะลูกบอลหายแล้วดูครับดูครับ เล่นแบบนี้เลยเล่นแบบนี้เลย เนี่ยครับโอ้ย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 ตี นั่งทับนั่งทับเล่นแบบนี้เลยเล่นสูตรนี้เลยโอ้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 ยลุกไม่ไหวโอ้ยโอ้ยลุกไม่ไหวลุกไม่ไหว โอ้ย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 ลุกไม่ไหวลุกไม่ไหวโอ้ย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 ช่วยด้วยหนูลุกไม่ไหวพ่อโอ้ย โอ้ยหนักตัวหนูเยอะซะเหลือเกินโอ้ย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 ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเด็กคนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสนุกซะเหลือเกินแหมตุ๊ตะของเรา เป็นยังไงบ้างหนูน้อยของพ่อบอกว่าพ่อหนูเหนื่อยเดี๋ยวพักก่อนพักเบรกพักเบรกพักเบรกก่อนพักครึ่งแรกก่อน โอ้ยเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน เนี่ยครับผม นะครับ ใบบุญจะไปบนโลกนะครับผม แล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว แหมเด็กดื้อเดี๋ยวถ้ามีน้องมาวิ่งเป็นเพื่อนนี่จะสนุกกว่านี้อีกนะครับผมนะครับ ไม่แน่นะอาจมีพี่สาวมาเล่นด้วย ใบบุญบอกอย่างนี้หนูหาเพื่อนก่อน พ่อถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะพ่อหาเพื่อนมาอยู่กับหนูอีกหนึ่งเทือกนะพ่อนะ เอาวัยเดียวกันนะพ่อนะเขาบอกแหมดูสิดูสิ ดูสิ ไม่แน่นะถ้าพ่อถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยพ่อจะหาเพื่อนมาอยู่ด้วยใบบุญ นะครับต้องหาเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับผม มันถึงจะมันนะครับผมรุ่นนี้ดูครับดูครับ โอ้ขาหลังขาหลังขาหลังเอ้ยขาหลังขาหลัง <laughs> เอ๊ะมันชำนาญจริงๆเลย มันสุดยอดจริงๆเลยเด็กคนนี้ เด็กคนนี้มันไม่ใช่เด็กธรรมดาเด็กคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเด็กคนนี้นะ แหมใบบุญของเราสนุกสนานซะเหลือเกิน นี่ครับโอ้ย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 ทำยังไงถอยหน้าถอยหน้า โอ้ไปกินอาหารก่อนเพิ่มพลังเพิ่มพลัง นี่คือเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับผมในวัย2 ปีนะเอ้ย2 ปีครับผม2 ขวบ2 ขวบ นะครับผม2 ขวบกับ1 เดือนนะครับตอนนี้นะครับ2 ขวบกับ1 เดือนแล้วจ้า นะครับจะเข้า1 เดือนแล้วนะครับผม2 ขวบกว่าๆนะครับผมประมาณ20 กว่าวัน เกือบเดือนแล้วแหละนะครับ โอ้ยเดือนแล้วแหละนะครับถ้าตีไปก็ประมาณ2 ขวบกับ1 เดือนนะครับผม1 เดือนกว่าๆด้วยซ้ำไปนะครับ ดูครับ เด็กหญิงใบบุญซับมากนะครับผม นะครับ ค่ายบ้านไร่ใบบุญส่งเข้าประกวดนะครับผม นะครับ อันนี้มาจากค่ายบ้านไร่ใบบุญของเรานะครับผมอยู่เขตค่ายบ้านไร่ใบบุญนะครับผมเป็นเด็กสาวที่จอมแก่นนะครับผม ส่งเข้าประกวดนะครับผมจะชิงบอลโลกในไม่กี่ ปีข้างหน้านี้นะครับผมโอ้โหเนี่ยครับโชว์ความเก๋าโชว์ความเก๋านะครับผมเด็กลาวคราวเดียวกันเนี่ยลองดูเลยครับกับใบบุญเนี่ยนะครับผมเด็กฉลาดของเรานะครับ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC ท่านครับที่มาชมความสนุกความแก่นแก้วของเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับผมอย่าลืมชมคลิปของเราแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของเราด้วยนะครับวันนี้ทีมงานของเราขอปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับไปแล้วจ้าไปแล้ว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 มาแล้ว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  ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยหนึ่งรอบสนามอีกแล้วเด็กหญิงใบบุญของเราโอ้โหวิ่งจอมแก่นมากวิ่งจอมแก่นมากโอ้มาแล้ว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 โอ้ยอย่า มันแก่นซะจริงๆเด็กคนนี้ นะครับรักแม่แม่ FC ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Thank you very much for watching bye bye I love you everyone สวัสดีครับ ดูครับอีกหนึ่งรอบสนามครับผมวอร์มร่างกายไปก่อนก่อนที่จะลงสนามครับวิ่งออกกำลังกายก่อน3 รอบโอ้โหเด็กดื้อของเรา นะครับโอ้ยฝุ่นตะลุบเลย เนี่ยครับผมไปพักลงน้ำก่อน ขอบคุณครับบ๊ายบาย